สีสรรค์โลกสวย ดำเนินรายการโดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะคะก็สำหรับ EP ที่ผ่านมาคือ 214 ที่ออกอากาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยเป็นการสัมภาษณ์คุณหมอณฐพุฒิ บุญวิสุทธิ์อายุรแพทย์โรคไตโรงพยาบาลเวชธานีที่ได้มาพูดให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพที่ดีให้ห่างไกลจากโรคไตนะคะก็สำหรับครั้งนี้เป็นการสัมภาษณ์ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะเป็น EP ที่ 215 ก็เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องโรคไตนะคะจะดูแลร่างกายยังไงให้ห่างไกลจากโรคไตก็เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะนิดนึงกลับมาตรงประเด็นที่เมื่อสักครู่การที่จะทำให้หายจากโรคไตได้ไหมคะ
ถ้าคนเราการทำงานของไตลดลง โดยเป็นภาวะไตบาดเจ็บเฉียบพลันเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะมีเฉียบพลันกับเสื่อมเรื้อรัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบาดเจ็บเฉียบพลันจากสาเหตุใดๆที่เราแก้ไขได้
ค่ะ
ไตมีโอกาสฟื้นการทำงานกลับไปได้ครับ
ค่ะ
แต่สมมติเช่นคุณไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่โรงพยาบาลกินน้ำน้อยมาก
ค่ะ
มีไตบาดเจ็บ คุณได้รับน้ำเพียงพอการบาดเจ็บหายไปไตฟื้นตัวได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็กลับมาเป็นปกติได้
อ๋อค่ะ
การฟื้นตัวเนี่ยจะขึ้นกับหลายอย่างถึงความรุนแรงของไตบาดเจ็บในครั้งนั้นๆมันรุนแรงเยอะหรือรุนแรงน้อย
อืม ค่ะ
ระยะเวลานานว่าไตบาดเจ็บอยู่นานหรือสั้นถ้านานก็ฟื้นตัวยากถ้าสั้นก็ฟื้นตัวง่าย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะที่ไตอาจจะฟื้นได้แต่นะครับ
ค่ะ
ถ้าไตบาดเจ็บแบบเรื้อรังแล้วเมื่อไหร่เนี่ยหมอจะไม่ได้พูดถึงการฟื้นตัวหมอจะพูดถึงแค่การชะลอให้เสื่อมช้าลง
เรียกว่าดูแลประคับประคองไป
ถูกต้องคือถ้าไตเสื่อมมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
การจะคาดหวังให้ไตกลับมาเป็นไตที่หนุ่มสาวอย่างเนี้ยเป็นไปไม่ได้ไตไม่ได้งอกได้เหมือนหางจิ้งจก
ไม่ได้แล้วอ๋อ ค่ะ
ถ้าบาดเจ็บเฉียบพลันอาจจะยังฟื้นตัวได้บ้างซ่อมแซมได้บ้างแต่ถ้า
ค่ะ
บาดเจ็บเสื่อมมาเรื้อรังเนี่ยไตเสื่อมการทำงาน10 ปีมาตลอดไตแย่ลงเรื่อยๆจะคาดหวังให้ไปทำอะไรบางอย่างแล้วไตกลับไปเป็นไตหนุ่มสาวไตดีๆเป็นความเชื่อที่ผิดและเป็นไปไม่ได้
อื
ไม่มีสมุนไพรใดในปัจจุบันหรือไม่มีการรักษาใดในปัจจุบัน
ม
ที่ทำให้การทำงานไตกลับย้อนวัยไปเป็นแบบเดิมได้นะครับ
ค่ะอ๋ออ๋อเมื่อสักครู่เรามีเปลี่ยนไต
ครับผม
ปลูกถ่ายไต
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน
ครับปลูกถ่ายเนี่ยถ้าพูดถึงจริงๆอาจจะเข้าใกล้ความว่าย้อนเวลามากที่สุดเพราะว่ามันคือการนำไตใหม่ที่ดีเนี่ย
เข้ามา
ใส่เข้าไปในคนเดิมที่ไตเสื่อมอยู่สองข้างดังนั้น คนคนนั้นน่ะจะแทบเหมือนกับมีการทำงานของไตที่เข้ามาทดแทนนันเดิมได้ ก็ จะเหมือนย้อนวัยได้มากที่สุดแหละ สรุปคือตอนนี้ถ้าสมมติว่าเราคาดหวังให้เรากลับไปเป็นคนแข็งแรงคนหนึ่ง
ค่ะ
ดีที่สุดตอนนี้ข้อมูลที่มีตอนนี้ ก็คือการปลูกถ่ายไตแหละครับ
อ๋อ
เพราะมันคือเราไม่ต้องไปฟอกเลือดเนาะไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาไม่ต้องฟอกหน้าท้องไม่ต้องเติมน้ำยาล้างไตหน้าท้องที่บ้านการปลูกถ่ายไตเนี่ยพูดถึงจริงๆแล้วดีในแง่ที่ว่าหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือทำให้คุณภาพชีวิตดี
ค่ะ
คุณจะแทบกลับไปเป็นคนธรรมดาเลยแค่ต้องกินยาต่อเนื่องตลอด
ค่ะ
ข้อ2คืออัตราการรอดชีวิตสูงที่สุด
ค่ะ
คนคนหนึ่งที่เป็นไตเสื่อมเนี่ย ถ้าติดตามไปข้างหน้าเนี่ย ไตเสื่อมแล้วฟอกเลือดหรือฟอกหน้าท้องเนี่ย อัตราการเสียชีวิตจะสู
ค่ะ
งกว่าคนที่ปลูกถ่ายไตปลูกถ่ายไตในอัตราการเสียชีวิตต่ำที่สุดอายุยืนยาวที่สุดเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
อ๋อ ค่ะ ถ้าเกิดเป็น และต้องการเปลี่ยนหรือปลูกถ่ายไตเนี่ยทางที่ดีถ้าเกิดว่าทุนทรัพย์เราไม่เยอะแต่เราก็ต้องการที่จะรักษาชีวิตญาติพี่น้องเราในฐานะที่เขายังสามารถที่จะอยู่ต่อแข็งแรงต่อก็ใช้วิธีการ ปลูกถ่ายไตโดยไปจองคิวอะไรแบบนี้ไหมคะถ้าโรงพยาบาลรัฐเนาะส่วนมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่า ต้องพูดอย่างนี้ครับ ผมบอกไปแล้วว่าการบำบัดทดแทนไตเนี่ยมีหลากหลายวิธี
ค่ะ
และไม่ใช่ว่า เราต้องปลูกถ่ายไตทุกคนอย่างนี้ก่อน
ค่ะค่ะ
จริงๆถ้าเราทำได้ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายรวมถึงอวัยวะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนได้ปลูกถ่ายไตเนี่ยคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ในประเทศตะวันตกหลายๆประเทศเขาทำสิ่งนี้กันนะครับ
อื ม ค่ะอ๋อ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยมีข้อจำกัดทั้งสองทางเลยหนึ่งก็คือค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับเรื่องที่สองคืออวัยวะที่ขาดแคลนเพราะว่าการบริจาคของเราไม่ได้เยอะมากนัก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย มันจึงเป็นทางเลือกมากกว่าหมอมองว่าเป็นทางเลือกคือถ้าเรามีความพร้อมทางทุนทรัพย์
อ๋อ ค่ะ
รวมถึง เราอยู่ในคิวได้เอาอวัยวะอื่นๆแข็งแรงเพียงพอไม่มีโรคติดเชื้อแทรกซ้อนไม่มีมะเร็งอื่นๆ
ค่ะ ค่ะ
สามารถปลูกถ่ายไตได้รับการทำปลูกถ่ายไตดีที่สุดอยู่แล้ว
ขออนุญาตอีกคำถามนะคะอาจารย์กรณีของการปลูกถ่ายไตเนี่ยค่ะของแต่ละคนเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะหรือว่าเขาจะต้องทำอย่างไร ขออนุญาตให้อาจารย์แนะนำนิดนึงค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าปัจจัยอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
ผมใช้คำนี้นะครับว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะปลูกถ่ายไตได้
ค่ะ
การปลูกถ่ายไตเนี่ยเราจะพิจารณาคนที่เหมาะสมให้ทำปลูกถ่ายไตใช้คำนี้แล้วกัน
ค่ะ
โดยการพิจารณาเนี่ยเราพิจารณาอยู่หลายๆเรื่อง
ค่ะ
ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับคนไข้เนี่ย ควรจะต้องมีโรคไตที่สามารถปลูกถ่ายไตได้ถ้าโรคไตบางชนิด
อืม
การที่ไตเสื่อมเกิดจากร่างกายเองที่สร้างภูมิต้านทานบางอย่างทำให้ไตเสื่อมลงเร็ว
ค่ะ
ถ้าเอาไตใหม่มาใส่ ก็เกิดการเสื่อมใหม่อยู่ดีเราก็จะไม่ปลูกถ่ายไต
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กรณีที่2ก็คือเรื่องของการที่มีการติดเชื้อใดๆในร่างกายซ่อนอยู่หรือเปล่าสมมติว่าร่างกายมีติดเชื้อรุนแรงหลายอย่างที่ยังควบคุมไม่ได้ซ่อนอยู่
ค่ะ
เราก็จะไม่พิจารณาปลูกถ่ายไตในตอนนั้นเพราะว่าการติดเชื้อต้องควบคุมให้ดีก่อนนึกภาพว่าสมมติว่าติดเชื้อยังควบคุมได้ไม่ดีเอาไตใหม่ใส่เอายากดภูมิใส่คราวนี้เชื้อโรคก็จะมากันเต็มไปหมดเลยนะครับเราก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ไม่ดีได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
3คือเรื่องของ
ค่ะ
มะเร็งต่างๆโดยปกติเราคาดหวังว่าคนที่ปลูกถ่ายไตเนี่ยควรจะเป็นคนที่ได้อวัยวะไปแล้วอยู่กับอวัยวะได้คุ้มและนานที่สุดถ้าคนที่ได้อวัยวะไปเกิดเป็นมะเร็งบางอย่างอยู่ได้ไม่นานรวมถึงต้องได้ยาเคมีต่างๆต่อเนี่ย
อืม
ไตก็จะเสื่อมไปกว่าที่เราต้องการให้ได้จริงมีภาวะต่างๆที่จะแทรกซ้อนตามมาได้เราก็จะบอกให้ไปจัดการเรื่องมะเร็งให้จบก่อนสุดท้ายคืออวัยวะต่างๆอื่นๆก็ควรจะพร้อมด้วย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าเรามี ไตเสื่อมและมีหัวใจเสื่อมร่วมด้วย
ค่ะ
หัวใจเสื่อมจนทำให้ไตเสื่อมถ้าเราเปลี่ยนไตไปหัวใจไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็จะเสื่อมใหม่นั่นนำไปสู่การรักษาที่ซับซ้อนมากขึ้นเช่นการปลูกถ่ายอวัยวะคู่นะครับเช่นหัวใจพร้อมไตคนเดียวกัน
อ๋อ
ทำได้ถูกต้อง
ค่ะ
เราเลยต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆอย่างเหล่านี้ด้วยว่าคนไข้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสมในการทำปลูกถ่ายไตหรือเปล่าเราค่อยพิจารณาในการให้เขามาตรวจนะครับ
อ๋อ อ๋อเรียกว่าต้องใกล้ชิดกับแพทย์เลยนะคะ
ต้องตรวจหลายอย่าง
ใช่ไหมคะ
ครับผมแต่ว่าคนส่วนใหญ่ผมจะพูดว่า ก็มีแนวโน้มที่จะเข้าเกณฑ์นะครับคนที่จะตกเกณฑ์จากสิ่งเหล่าเมื่อกี้ที่พูดไปก่อนอันนั้นไม่ใช่คนส่วนใหญ่เป็นคนส่วนน้อยนะครับ
อ๋อส่วนใหญ่เป็นเหรอคะ
ส่วนใหญ่ผ่านครับส่วนใหญ่คิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีภาพของข้อห้ามเหล่านั้น
อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เมื่อมาคุยมาลองคุยกันก็จะพบว่าจริงๆส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีข้อห้ามใดๆในการปลูกถ่ายไต
อ๋อค่ะ
นะครับ
พักสักครู่นะคะ บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัดแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ยาสีฟันซอลตรีผลาซึ่งถือเป็นครั้งแรกในการนำสุดยอดตำรับสมุนไพรอายุรเวทที่มีคุณค่าและสรรพคุณมากมายของ3สมุนไพรได้แก่สมอพิเภกสมอไทยและมะขามป้อมด้วยการรวมคุณค่าสุดยอดสมุนไพรนี้ทำให้ตรีผลามีสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมายโดยเฉพาะสำหรับช่องปากจะเป็นการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้ดีขึ้นและด้วยการนำ3สุดยอดสมุนไพรอายุรเวทตรีผลามาผสานกับคุณค่าเกลืออนูเล็กเข้มข้น Hypertonic Salt จนได้ยาสีฟันซอลตรีผลาที่ให้ประสิทธิภาพสูงในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันจึงกลายเป็นยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรแบรนด์แรกที่มีคุณสมบัติในการดูแลเหงือกโดยเฉพาะด้วยคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใครช่วยให้เหงือกกระชับช่วยลดอาการอักเสบของเหงือกช่วยดูแลสุขภาพเหงือกโดยรวมลดอาการสะสมแบคทีเรียและคราบพลัคซึ่งเป็นต้นเหตุของฟันผุกลิ่นปากและโรคเหงือกหาซื้อยาสีฟันซอลตรีผลาได้ที่ร้านค้าและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศสัญญาโรคเหงือกมาเมื่อไหร่ใช้ซอลตรีผลา
สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม มีห้องอาหารริมน้ำปรับอากาศรองรับบริการจัดเลี้ยงสำหรับงานสังสรรค์และโอกาสพิเศษต่างๆ รวมถึงจัดประชุมสัมมนาพร้อมบริการอาหารไทยเลิศรสที่ได้รับรางวัลมากมาย และรับรองมาตรฐานความสะอาด สามารถติดต่อสำรองห้องพักได้ผ่าน Booking Agoda และ Roomscope
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
น้ำปลาแท้ตราซีฟู้ดผลิตโดยโรงน้ำปลาแสงไทยเก่า สุดยอดน้ำปลาดีแม่กลอง จากประสบการณ์มากกว่า 78 ปี ส่งทอดมารุ่นต่อรุ่น หอม อร่อยทุกหยด เพิ่มรส เพิ่มคุณค่า ผลิตจากปลาไส้ตันแท้ ไม่เค็มจัด ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรส หาซื้อได้ที่เบทาโกช็อปทั่วประเทศ ร้านค้าทั่วไป และสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee
ผิวหน้าสะอาดนุ่ม Honey V BSC Facial Foam Smooth and Soft โฟมล้างหน้าที่มีส่วนผสมของน้ำผึ้งและไฮโดรไลซ์คอลลาเจน ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจด พร้อมให้ผิวหน้าเรียบเนียน นุ่มชุ่มชื้น เปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ด้วยสารสกัดจากดอกไฮบิสคัสและน้ำผึ้ง ทำความสะอาดคราบเครื่องสำอางและสิ่งสกปรกได้อย่างหมดจดอ่อนโยน ปรับผิวให้เนียนนุ่มและกระจ่างใส หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ใหม่ สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอ ชุ่มคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวก พกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
คุณกำลังฟังรายการสีสรรค์โลกสวย โดย อาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์
ทางรายการขอแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท 5 ตะขาบซิมเทียนฮอจำกัด เขามีการผลิตสเปรย์แก้ไอตาตะขาบ 5 ตัว สเปรย์เนี้ยเหมาะสำหรับใช้บรรเทาอาการไอ อาการเจ็บคอ ละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ถึง 99.9% ภายใน 5 นาที อันนี้จากผลงานวิจัยของสวทช.นะคะ ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา สามารถใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ที่สำคัญเขาไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย และฉีดได้ตรงจุด ขนาดของขวดนะคะ 20 มิลลิลิตร ราคาจำหน่ายขวดละ 145 บาท มีวางจำหน่ายที่ร้านขายยาทั่วประเทศ ทุกท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อมาไว้ใช้กันได้เลยนะคะ จากเดิมเราจะเห็นยาอมแก้ไอตาตะขาบเป็นยาเม็ดนะคะ ปัจจุบันเขามีตัวสเปรย์ค่ะ สำหรับพกพาได้สะดวกก็ลองไปเลือกซื้อดูกันนะคะ เรามารับฟังกันต่อนะคะ สัมภาษณ์กันมาพอสมควรแล้วนะคะ
ครับ
ก็สุดท้ายนะคะ อยากจะขอเรียนเชิญนะคะ อาจารย์ณฐพุฒิ บุญวิสุทธิ์นะคะ อายุรแพทย์โรคไตโรงพยาบาลเวชธานีค่ะ ฝากคำแนะนำให้กับผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ป่วยเป็นโรคไต ทั้งที่อยู่ในกทม.แล้วก็ต่างจังหวัด เรียนเชิญค่ะอาจารย์
ครับ ผมก็ เข้าใจนะครับว่า เมื่อคนคนหนึ่งมีโรคร้ายเข้ามาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำใจมันเหมือนมองว่าชีวิตเรา เป็นความโชคร้ายจากวันธรรมดาวันหนึ่งอยู่ๆไม่มีโรคอะไรหมอก็บอกว่ามีโรคไตที่เสื่อมอยู่
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็ย่อมรู้สึกท้อแท้เป็นธรรมดาแต่ผมจะบอกว่าการเสื่อมของไตเนี่ยเป็นการเสื่อมของอวัยวะ
ค่ะ
ที่ แทบจะเรียกว่าโชคดีที่สุดแหละเพราะว่าเป็นอวัยวะที่มีการบำบัดทดแทนได้หลากหลายวิธี
อ๋อ
ไม่เหมือนหัวใจไม่เหมือนตับอื่นๆที่เขามีข้อจำกัดในการดูแลระยะยาวแต่ไตเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ไปสู่เส้นทางตอนจบได้หลากหลายมากๆขึ้นกับการความพร้อมในการดูแลลักษณะการทำงานอาชีพเรียนหนังสืออยู่ไหมดูแลตอนกลางคืนเติมน้ำในท้องได้หรือเปล่าสะดวกในการเดินทางไปฟอกเลือดไหม
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หรือมีทุนทรัพย์แล้วก็พร้อมที่จะทำการปลูกถ่ายไตหรือเปล่าผมว่าตัวเลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับผมอยากจะบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคไตเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
พยายาม ดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ชะลอการเสื่อมของไตให้ได้มากที่สุดตามคำแนะนำของแพทย์
ค่ะ
พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ยาหรืออาหารเสริม
ค่ะ
หรือการทำ เข้าคลินิกบางอย่างที่กระตุ้นให้เกิดบอกว่าพยายามไปบูสต์ให้ไตกลับมาทำงานดีแล้วเนี่ยผมคิดว่าการทำสิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้ท่านเดินทางอ้อมแล้วอาจจะไม่ได้สิ่งที่คาดหวังไว้โดยเสียค่าใช้จ่ายโดยไม่จำเป็นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ผมคิดว่าการดูแลตัวเองให้เหมาะสมตามคำแนะนำแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับในเรื่องของไตแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าไตเองเนี่ยเมื่อถึงปลายทางมีทางเลือกต่อได้หลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
เส้นทางของชีวิตมันไม่ได้จบตรงเหมือนกับโรคอื่นๆขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้กำลังใจคนทุกคนนะครับที่เป็นโรคไต
ค่ะ ค่ะ
ว่า มีกำลังใจต่อสู้ไปกับมันแล้วก็อยู่กับมันให้ได้นะครับในทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
หรือคุณหมอบอกอะไรก็ต้องทำตามนะคะส่วนใหญ่จะดื้อ
ครับ ก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ลักษณะการใช้ชีวิตของคนไทยหลายอย่างก็เป็นความเสี่ยง
ค่ะ
บางเขตก็กินเค็มเยอะมากนะครับอาหารแทบทุกอย่างประกอบไปด้วยโซเดียม
ค่ะ ค่ะ
บางเขตก็กินน้ำน้อยนะบางพื้นที่ยังชอบใช้ยาลดการอักเสบอย่างเรื้อรังต่อเนื่อง
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเป็นความเสี่ยงมากครับหลายคนมาด้วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยเพราะว่ากินยาลดการอักเสบเรื้อรัง
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญตอนนี้ทุกคนผ่านยุคโควิดมาน่าจะรู้ว่าการป้องกันโรคสำคัญกว่าการรักษาโรคนะครับ
ค่ะ
น้ำหนักตัวเยอะก็ต้องลดน้ำหนักออกกำลังกายให้เพียงพอบุหรี่ก็ไม่ควรสูบ
ค่ะ
น้ำกินให้พอเหมาะโรคประจำตัวถ้าเป็นโรคที่เสี่ยงที่ผมกล่าวไปก่อนนั้นเนี่ยก็ควรจะดูแลโรคเหล่านั้นให้ดีนะครับ
ค่ะ
รวมถึงการฉีดวัคซีนต่างๆตามอายุการ
อืม
ตรวจคัดกรองมะเร็งต่างๆตามอายุสิ่งเหล่านี้ควรจะทำอยู่แล้วในทุกๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะโอ้ให้ความสำคัญ
ครับผม
นะคะก็ต้องบอกว่าต้องใส่ใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ครับ
เพื่อสุขภาพของตัวเองค่ะก็ทางรายการสีสรรค์โลกสวยนะคะแล้วก็ทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ต้องเรียนขอบคุณนะคะนายแพทย์ณฐพุฒิบุญวิสุทธิ์อายุรแพทย์โรคไตโรงพยาบาลเวชธานีที่ให้เกียรติรายการได้ทำการสัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณอาจารย์จินตนาและก็ท่านผู้ฟังรายการสีสรรค์โลกสวยทุกท่านนะครับ
มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ Arty Professional Super Perfect Powder SPF 25 PA ++ แป้งขั้นเทพ แป้งผสมรองพื้น ควบคุมความมัน กันน้ำ กันเหงื่อ สีแป้งไม่เปลี่ยนระหว่างวัน ผิวหน้าเนียนสวยใส มั่นใจตลอดเช้าจรดเย็น พร้อมปกป้องผิวจากแสงแดด ด้วยค่า SPF 25 PA ++ มีทั้งหมด 2 โทนสีให้เลือก สี C1 สำหรับผิวขาว และสี C2 สำหรับผิว 2 สี หาซื้อได้ที่ 7-Eleven สาขาใกล้บ้าน ราคาพิเศษ 199 บาท จากราคา 690 บาท ใกล้ที่ไหนช็อปที่นั่นนะครับ
สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง บรรยากาศดี ตั้งอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสมุทรสงคราม มีห้องอาหารริมน้ำปรับอากาศรองรับบริการจัดเลี้ยงสำหรับงานสังสรรค์และโอกาสพิเศษต่างๆ รวมถึงจัดประชุมสัมมนาพร้อมบริการอาหารไทยเลิศรสที่ได้รับรางวัลมากมาย และรับรองมาตรฐานความสะอาด สามารถติดต่อสำรองห้องพักได้ผ่าน Booking Agoda และ Roomscope
Movie Club คลับของคนรักหนัง ช่องทางใหม่ของเมเจอร์ที่จะทำให้คุณไม่พลาดสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรลับ โปรพิเศษ เด็ดเด็ดปังปัง พร้อมอัปเดตข้อมูลหนังต่างๆ ให้คุณอินเทรนด์ก่อนใคร หรือจะรอบฉาย เช็คสาขา ก็ง่าย สะดวก รวดเร็ว รีบสมัครด่วน add ไลน์เมเจอร์กรุ๊ปแล้วกดเข้าร่วม สมัครตอนนี้รับคูปองส่วนลด 50 บาทสำหรับซื้อตั๋วหนัง และรับสิทธิพิเศษก่อนใครทันที สมัครเลย ห้ามพลาด
จากประสบการณ์มากกว่า 78 ปี ส่งทอดมารุ่นต่อรุ่น น้ำปลาแท้ตาซีฟู้ด ผลิตโดยโรงน้ำปลาแสงไทยเก่า สุดยอดน้ำปลาดีแม่กลอง หอมอร่อยทุกหยด เพิ่มรส เพิ่มคุณค่า ผลิตจากปลาไส้ตันแท้ ไม่เค็มจัด ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรส หาซื้อได้ที่เบทาโกช็อปทั่วประเทศ ร้านค้าทั่วไป และสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee
จากตำนานเล่าขานโดยชาวอียิปต์โบราณ ถึงผักสำคัญประจำถิ่น ผักโมโรเฮยะ หรือผักพระราชา สมุนไพรที่มากด้วยคุณค่า สู่การค้นคว้าและพัฒนา ยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้น ยาสีฟันซอลคิงเฮิร์บใช้นิดเดียวปากสะอาดติดใจ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ไม่ชาปาก
สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของอาการคออักเสบได้ 99.9% ภายใน 5 นาที ไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ใช้ได้บ่อยเท่าที่ต้องการ ไม่มีน้ำตาล สะดวกพกพาง่าย ฉีดได้ตรงจุด ขนาด 20 มิลลิลิตร ราคาขวดละ 145 บาท หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วประเทศ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะจบทางรายการสีสรรค์โลกสวยและทีมงานละครวิทยุคณะเกศทิพย์ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการดังนี้ค่ะ บริษัท 5 ตะขาบ ซิมเทียนฮอจำกัด ผลิตภัณฑ์สเปรย์แก้ไอตราตะขาบ 5 ตัว บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บริษัทไลออนประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาสีฟันซอลตีพลา บริษัท ICC International จำกัดมหาชน กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง BSC ห้างหุ้นส่วนจำกัด โรงงานน้ำปลาแสงไทยเก่า ผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาซีฟู้ด สวนนพรัตน์รีสอร์ทอัมพวา ที่พักริมแม่น้ำแม่กลอง รายการก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันครั้งต่อไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีค่ะ
แนะนำรายการหรือสนใจโฆษณา ติดต่ออาจารย์จินตนา เพ็งอุดม แพ่งนุเคราะห์ โทรศัพท์ 062 396 5298 062 396 5298